สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBangEanนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Facebook นะครับในหัวข้อเรื่องของการวิธีการปิดคอมเมนต์บน Facebook นะครับก็คือนะ เวลาเราโพสต์แล้วนะครับ เราต้องการไม่ต้องการให้เพื่อน ไม่ต้องการให้เพื่อนไม่ต้องการให้คนที่ไม่ใช่เพื่อนของเรานะครับ มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ คือเราต้องการแค่ให้เพื่อนของเราคอมเมนต์ได้เพียงอย่างเดียวนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ขีด3ขีดนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็ให้มา ที่ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ครับผมเมื่อเข้ามาก็จะเจอ หัวข้อการตั้งค่านะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ ให้เลื่อนไปหาหัวข้อ เกี่ยวกับ โพสต์สาธารณะนะครับ นี่ครับโพสต์สาธารณะนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็ให้มาดูในส่วนของ ความคิดเห็น ต่อโพสต์สาธารณะนะครับ ก็ระบบก็จะบอกว่าเลือกว่าจะอนุญาตให้ใครแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ของคุณได้โปรดทราบว่านอกจาก คนที่คุณเลือกไว้ที่นี่แล้ว ใครก็ตามที่ได้รับการแท็กในโพสต์ และเพื่อนของคนนั้นอาจจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้เช่นกันนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกเป็นโพสต์สาธารณะก็คือ สาธารณะทางระบบเขาก็ได้ตั้งค่าไว้ให้เราแล้วนะครับ ก็คือใครก็ได้สามารถมาคอมเมนต์ ใต้โพสต์ของเรานะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าไม่เป็นเพื่อนนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเขาเห็นโพสต์นะครับ นะครับ ถ้าเป็นหัวข้อนี้เพื่อนของเพื่อนนะครับ ก็คือ นะครับ เพื่อนของเราและก็เพื่อนของเพื่อนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เข้าใจไหมครับ เพื่อนของเราเองแล้วก็เพื่อนของเพื่อนของเราอีกทีหนึ่งก็สามารถมาคอมเมนต์ ใต้โพสต์ของเราได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับก็คือถ้าเราต้องการให้เพื่อนเราเห็นอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นนะครับ ก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้เราคลิกเลือกตัวนี้ไปนะครับ นะครับ ทางระบบก็จะแจ้งว่าอัปเดตการตั้งค่าของคุณแล้วนะครับ นะครับทำเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถ ตั้งค่านะครับ ไม่ให้คนที่ไม่ใช่เพื่อนของเรามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านคิดว่านะครับเป็นความรู้นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถให้ท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ